สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาราโซนค่ะ หมอเปลี่ยนแผนรักษา ค่าตัวเลขในร่างกายไม่ดีแล้ว ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ณวัฒน์อัปเดตอาการล่าสุดเชื้อบางส่วนลงปอด ต้องปรับแผนการรักษา ให้ออกซิเจนและเอ็กซเรย์ทุกวัน อยู่ช่วงเฝ้าระวังเต็มที่ พิธีกรคนดังณวัฒน์ อิสรไกรศีล หลังแจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เปิดเผยไทม์ไลน์ไว้อย่างละเอียด เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาอาการที่โรงพยาบาล ล่าสุด เก้า กรกฎาคม ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้อัปเดตอาการของตนเองผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ตอนนี้อาการยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะมีเชื้อบางส่วนลงปอด อยู่ระหว่างปรับแผนการรักษา ผมไม่สามารถสื่อสารได้ ช่วงนี้อนุญาตอัปเดตค่าตัวเลขต่างๆ ไม่ค่อยดี มีเชื้อบางส่วนลงปอด กำลังเปลี่ยนแผนการรักษาให้มีออกซิเจน ตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทุกวัน อยู่ในช่วงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ แฟนคลับหลายคนต่างเข้าไปให้กำลังใจผ่านคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม พร้อมกับอวยพรให้หายป่วยในเร็ววัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไวรัลฟีดโปร ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราโซนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ